จ้ะ
แล้วเปลี่ยน
เอาน้องนี่ไงเดี๋ยวเก้าอี้มานั่งหน้าแม่เฮ้ยเดี๋ยวแม่ไปเปิดไฟดีกว่าไหม น้องไปกับแม่ไหม อันนี้ก็ต้องนะคนไปไหนเนี่ย ตั้งกล้องไว้คนไปไหน
บัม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 
Hello ว้าวค่อยสว่างขึ้นมาอีกนิดนึงอ่ะคุณนายนั่งนั่งทับแม่เลย
บัมบัมบัมบารารัมบัมบัม
นั่งทับแม่เลย
ไม่มีใคร มาคุยกับฉันเลย
อ่ะ บ่นอะไรวะ น้องบ่นอะไรวะ
ไม่มีใคร
พรุ่งนี้น้องไปโรงเรียนแล้วใช่ป่ะพรุ่งนี้เปิดเทอมแล้ว
แม่แล้ว
แม่นแล้วแม่นแล้วแปลว่าอะไรคะ พรุ่งนี้แสบไปโรงเรียนแล้วค่ะพรุ่งนี้แสบตื่นเช้าไปโรงเรียนแล้วปิดมานานแล้วใช่ไหม
แปลว่าใช่ ปิดมา2 ปีแล้วค่ะ
2 ปี เดี๋ยวคอยดูนางนะตื่นเช้าพรุ่งนี้จะตื่นเช้าหรือเปล่าเพราะว่านางนอนดึกมาหลายคืนแล้ว ใช่ไหมน้องนอนดึกใช่ไหม
น่ากลัวตื่นไม่
ตื่นไม่ทันก็ไปยืนหน้าเสาธงเลยจ้า
เขาไม่มีทางช่วยเลย
อ๋อไม่มีทำโทษแล้วเหรอเดี๋ยวไม่อ๋อไม่มีทำโทษแล้วก็คือจะตื่นสายได้ว่างั้นใช่ไหม ใช่ไหมเดี๋ยวพรุ่งนี้น้องจะต้องไปโรงเรียนแล้ว ก้มหน่อยดิลูก
เย้ สองคนแล้ว
เนี่ย แก้ตัวที่เราไปทำ
ไม่ มีใครใครใคร
แก้ตัวที่เราไปไลฟ์ที่
อ้าวหนึ่งคนเฉย
แก้ตัวที่เราไปไหนลูกที่เราไปไลฟ์สดที
ใช่
่ เขางู
แล้วมันน่าจะเป็นเพราะสัญญาณอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็คือ เพราะว่าเราปั่นเรือกันไม่ได้ด้วยใช่ไหมเนาะ
ยา ใช่
นางกลัวบอกว่า ถ้าเขาเรียกเข้าท่าเราปั่นไม่ได้เราทำไงอะเรียกให้ลุงมาช่วยเราให้คนมาช่วยเรา
ศูนย์คนนะจ๊ะแม่
ปั่นวนไปวนมาแล้วลมก็แรงมากแล้วนางก็คิดว่านางปั่นไม่ได้นางขาไม่ถึงเพราะนางยังตัวเล็ก
แม่ไม่ยอมให้หนู
เออแม่ยังไม่น้องปั่นก็น้องขาน้องไม่ถึงอะ น้องปั่นแล้วมันไปไม่ได้อะคุณนายใช่ป่ะ น้องปั่นแล้วไปขาน้องไปไม่ถึงให้น้องนั่งเฉยๆน้องก็กลัวน้องคือร้องไห้เลยไม่ใช่ว่าจะร้อง
นี่
น้องร้องไห้เลยแล้วถ้าเกิดเข้าท่าไม่ได้แล้วถ้าเขาเรียกล่ะแม่ แม่ก็บอกว่าปล่อยเลยให้ลุงเขามาช่วยเราใช่ไหม เพราะว่าเราปั่นไม่ได้แล้วลมก็แรงด้วยพัดเราไปติดเขา ไปติดเขาเลยใช่ไหมน้อง โอ้พรุ่งนี้น้องจะไปโรงเรียนน้องจะตื่นกี่โมงบอกแม่ดิ
น้องอ้อบอกแม่ก่อนนะว่าวันหลังอย่าไลฟ์สดตอนกลางคืนอีกเนี่ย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 แบบเนี้ยศูนย์คนเนี่ยศูนย์คน
อ๋อไม่มีคนดูเราเหรอ ก็ไม่เป็นไรไม่มีคนดูก็ไม่เป็นไรเราก็นั่งไลฟ์อย่างนี้แหละจนกว่าคนจะเข้ามาดูเราถูกไหม
เย้หนึ่งคนแล้วยิ้มก็แล้ว
<laughs>
สองคนแล้วสองคนแล้ว
ก็ให้คนเข้ามาดูเราไง ก็จะได้คิดถึงเราไง
สองคนแล้ว
เดี๋ยวเขาลืมน้องต้นอ้อนะ เขาลืมอ่ะ
เรา แล้วก็ไม่ไลฟ์ไปสักพักแล้วก็
แล้วก็
มาไลฟ์
แล้วก็มาไลฟ์แล้วก็นี่ไง
มาขายของเลยเนาะ
ขายอะไรอะขายอะไร ขายอะไรดี ขายลูกสาวค่ะ เอาไหม ขายลูกสาวค่ะใครอยากจะได้ลูกสาวโอ้งอนงอนงอนโอ้โห ไม่ขายเราไม่อยู่คนเดียวเนี่ยรักที่สุดเลยเนี่ยรักที่สุดเลยเนี่ยจะขายได้ไงหืม หืมน้องรักไหมปะ อ่ะไม่รักหรอก
นา
แค่ไหนแค่ไหนน้องรักแม่แค่ไหน
อีวาอู
<laughs> พี่ธรรมา
อีวาอู
ธรรมาทัศน์สวัสดีจ้าสวัสดีค่ะยัง
อีวาอูอีวาอู
สวัสดีจ้ายัง
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
ฮัลโหลฮัลโหลอาริกาโตโมเซ
โอ้โหมันหลายภาษามากใช่ไหมหลายภาษามาก
อาริกาโตโมเซมา
เสียบเสียบเสียบ
อาริกาโตโมเซ
สวัสดีค่ะหนูมีไหมเนี่ยนั่งให้ดีลูกร้อนไหม
สัก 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 สักสัก
ร้อนไหม พรุ่งนี้นางจะไปโรงเรียนแล้วพรุ่งนี้นางจะไม่เหงาแล้วนางดีใจมากนางอยู่บ้านนางเหงาพรุ่งนี้นางจะไปเจอเพื่อนๆแต่คุณตาคุณยายก็ยังไม่อยากให้ไปเพราะว่าแบบยังเป็นห่วง
โอ้ my เดี๋ยวน้องอ่านเองจ้ะ
สวัสดีค่ะน้องอะ
สวัสดีค่ะน้องต้นอ้อ คนเก่งคิดถึงนะคะค่ะ
ค่ะ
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 น้องเขาคิดถึงน้องน้องคิดถึงปะ
คิดถึงค่ะ
คิดถึงค่ะคิดถึงใครคะ
คิดถึงค่ะ
คิดถึงใคร FC เนาะ
ค่ะ
ค่ะน้องโอ้ยน้องร้อนเหรอเนี่ยดูน้องเหงื่อออกแล้วเนี่ย น้องไม่ได้เอาแป้งเย็นทาตัวใช่ไหมลูก
ค่ะค่ะ
อะ
ค่ะค่ะค่ะ
แล้วทุกทีใช้แป้งเย็นทำไมวันนี้ไม่ใช้แป้งเย็นอ่ะคุณนายฮะ
ค่ะค่ะค่ะ ก็วันนี้มันผิดปกติ
มันผิดปกติเหรอคือมันผิดปกติแบบไหนว่าไป
มันไม่ร้อน
มันไม่ร้อนนะมันไม่ร้อนแต่น้องเหงื่อแตกแล้วเนี่ยน้องไม่ร้อนอะไร
อะไรไม่มีเจ้าไม่มี
น้องไม่ร้อน แล้วพรุ่งนี้น้องไปโรงเรียนอ่ะน้องให้ใครอาบน้ำให้ ฮะยังให้แม่อาบน้ำให้อีกเหรออาบเองได้แล้วมั้งเป็นสาวแล้วอะ
ไม่ได้น้องกลัว
น้องกลัวอะไรคะว่าไป
บอก
นางกลัวผี นางกลัวผี นางเข้าห้องน้ำคนเดียวไม่ได้ นางกลัวผีจ้า ต้องเฝ้านาง นางถามนางนางเคยเห็นไหม
ตอนนี้ก็กลัว
นางบอกนางไม่เคยเห็นแต่นางกลัว นางบอกไฟอยู่ๆไฟมันติดติดดับดับๆน้องต้นอ้อก็เลยกลัว ใช่ไหมลูก มันไม่มีหรอกค่ะกลางวันน่ะน้อง เช้าก็มาแม่ก็ อาบน้ำเสร็จแม่ก็ไปเรียกน้องมาแต่งตัวเดี๋ยวแม่แต่งตัวให้ โอเคไหมพรุ่งนี้แม่แต่งตัวให้พรุ่งนี้ถักผมไปสองข้างโอเคไหม พรุ่งนี้จะสองข้างหรือจะผูกไปอันเดียว
ถูกสอง
แต่ผูกอันเดียวก็น่ารักอยู่นะคะ
จะทำให้มันสั้นๆนะเดี๋ยวครูว่า
ปวด เอ้า
เพราะว่าครูเอกราชบอกว่านะ
นั่น
บอกว่าเปิดเทอมต้องตัด
อืมครูพูดไปเดี๋ยวเราก็นี่ก็ได้เดี๋ยวแม่นี่ให้เดี๋ยวแม่ถักสองข้างถักเปียนะแบบที่น้องเรียนอนุบาลนะ ดีไหม โอเคเพราะว่า
น้าว่าเปิดเทอมไปปุ๊บคุณก็ไม่ตัด
ใช่ ไม่ตัดหรอกลูกแค่ทำให้แบบว่าให้แค่ทำให้เป็นระเบียบมัดให้เรียบร้อยแค่นั้นเอง ใช่ไหม
ใช่ แล้วกะ
อืม
ไปโรงเรียนผมก็ชอบดู
ผมน้องชอบยุ่งอันนี้ไม่ยุ่งแล้วแหละเดี๋ยวแม่ซื้อให้เพราะแม่ซื้อน้ำมันมาใส่ให้แล้วซื้อ hair coat มาใส่ผมให้แล้ว
น้ำมันไอเนี่ยแต่ที่เอาไว้เนี่ยผมอะ
มันอะไรคะ
อยู่ไหน
hair coat อะอยู่หน้าโต๊ะเครื่องแป้งน้องอะแหละ
คนละอันแต่ที่ทำให้ผมเงาแล้วก็เรียบ
ก็ที่เป็นฝาปั๊มไง
ไม่ใช่อะครู
เป็นแบบไหนอะ
อันอีกอันน่ะที่มันเป็นสีขาวๆอ่ะ แล้วก็ที่แม่ใส่ขวดออน
อ๋อน้ำมันมะพร้าว น้องจะเอาน้ำมันมะพร้าวเหรอ
ใช่หัวน้องจะได้เถอะ
เหรอจะได้เถิกแล้วตอนนี้อะคือไม่เถิกเหรอ ในตอนนี้คือไม่เถิกเหรอลูกตอนนี้คือไม่เถิกเหรอคะเถิกปะ
ไม่เถอะเนี่ยเห็นไหม
ไม่เถิกอะไรในหัวน้อง
แต่หัวหนู
หัวน้องโดนอะไรมาหัวโนน้องโดนอะไรมาหัวโน
โดนแม่ผลักตกบันได
ตอนไหนโอ้ยแสดงเก่ง แสดงเก่งคุณนาย แม่ไม่ผลักตกบันไดแม่แค่ตี ใช่เวลาหลับไอ้แม่แอบตี ตื่นมาน้องเจ็บไหม ไม่เนื้อไม่ตัวไหม
ห่วย
ไม่ต่อยท้องไงโดนแม่ซ้อมไงอือฮึ นี่ดูดิโอ๊ยทำไมวันนี้ไม่มีคนเข้ามาคุยกับน้องเลยใช่ป่ะ
งั้นเราขอจบไลฟ์ไว้แค่นี้นะคะ
โอ้ใช่ป่ะเพราะโมโหไม่มีคนเข้ามาดูเราใช่ป่ะลูก
ใช่แล้วใครไม่เข้ามาดู
ไม่เข้ามาดูเราก็ไลฟ์เลยจะได้คิดถึงเราไง
สวัสดีค่ะ
พี่สาสวัสดีค่ะคนดีอ่า
คนดี
เนาะสวัสดีค่ะคนดีใครว้ายดูนางหาวหาวไปแต่นางนอนไหมลูก นางนอนไหม
นอนจ้ะ
เหรอนาง <laughs> น้องไม่นอนนะคะทุกคนนางนอนดึกมากดูเท้าที่เดินขาตั้งกล้อง นางนอนดึก
อย่า
อย่านะอย่านะใช่ป่ะอย่าเอาความจริงมาพูด อย่าเอาความจริงมาดึกดึกหนู <laughs> ง่วงแล้วคนเก่งยืนก่อนยืนก่อนเจ็บขาเจ็บเท้าเอานั่ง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 
อย่าเอาเรื่องโกหกมาพูด
ง่วงนางยังไม่ง่วงค่ะนางแสดงเก่ง นางแสดงเก่งใช่ไหมลูก
แจ็คกับโรส
ไททานิกนะ
ใช่ทำนี่
อืม <laughs> น้องน้องเคยดูด้วยเหรอไททานิกน้องเคยดูเหรอ
โอ้ย
อุ้ยน้องตอนน้องเกิดทันไททานิกด้วยเหรอลูก
เคยดู ตาเปิดทีวี
อ๋อ ในทีวีใช่ไหม
จ้ะ
อ๋อแม่ก็นึกว่าน้องนั่น
นั่นอะไร
แม่คิดว่าน้องเคยนึกว่าน้องดูใน YouTube ซัมเบิงยูเดอร์สวัสดีค่ะ น้องต้นอ้อ
สวัสดีค่ะ I love you.
เอาอ่านสิอ่านดิ เอาอ่านอยากอ่าน น้องต้นอ้อแล้วอะไร แม่ต้นอ้อยสบายดีนะคะ สบายดีจ้า ระวังยุงกัด
สวัสดีจ้าน้อง
ใช่ปะระวังยุงกัด
ต้นอ้อแม่อ้อย
ถาม
แม่ต้นอ้อย
แล้วไงคะ สบายดี
สบายดี
นะคะ
สบายดีนะคะ I love you.
เออ love you ระวังยุงกัดนะจ๊ะ
I love you.
ให้กลับไปเลย
เดี๋ยวเรามา
ไป
จ้า เรียบร้อยนะ
เขาจอดรถคุย ไม่เกี่ยวกับเรา ดีจ้าน้องต้นอ้อระวังยุงกัดจ้ะเดี๋ยวให้ยุงหามไปเลยหามน้องต้นอ้อไปให้ลูกมันเล่นเลยใช่ป่ะให้ยุงมันหามน้องต้นอ้อไปให้ลูกมันเล่นเลยดีไหมลูก
ยาย โอ๊ยยุงกัด
<laughs> ไอ้แสบ
จ๋าจ๋า พี่จ๋าจ๋า
จ้ะกระโดดไปกระโดดมาระหว่างช่องพ่อกับช่องน้องต้นอ้อจ้าพ่อไลฟ์อยู่
สวัสดีค่ะพี่จ๋าจ๋า
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ฮัลโหล
อะไรภาษาอะไรภาษาอะไร
ฮัลโหล
ฮัลโหล <laughs> นั่งให้ดีลูกนั่งให้ดี
สีเหลือง
ไหนคือสีเหลืองนั่นมันคือ yellow <laughs> ไอเสีย
น่ารู้แล้วแต่น่าเล่นมุกค่ะ
ไอเสีย อ๋อพ่อไลฟ์อยู่เหรอพ่อไลฟ์อยู่เลยโดดไปช่องน้องพี่จ๋าจ๋าดีจ้าน้องต้นอ้อสวัสดีค่ะ ทำไมคะทำหน้าบึ้งทำไมคะ
เดี๋ยว น้องอยากไปลอยที่อื่น
คือ อยากไปไลฟ์ที่อื่นไปไลฟ์ที่ไหนดีคะบนสะพานไหมลูก
หน้าบ้าน
ดีไหมลูกไปไลฟ์หน้าบ้านมันตาเปิดทีวีเสียงดังแล้ว เราก็แค่นี้เราก็พูดเสียงเบาแล้วเขาก็ไม่ได้ยินเราแล้วถ้าตาเปิดทีวีเสียงดังอีกก็ทีนี้ก็ไม่มีคนได้ยินเราเลยสองคนเลยใช่ป่ะลูก แล้วพรุ่งนี้น้องจะไปโรงเรียนอ่ะน้องจะตื่นเองหรือให้แม่ปลุกเนี่ย
วันนี้เราก็จบ แม่ปุ๊
แม่ว่ามันต้องเป็นอย่างนั้นแน่นอนใช่ไหมลูก เพราะว่า
วันขอจบแค่นี้กันนะคะ อย่าลืมกดไลค์
<laughs>
กดแชร์ กดติดตามนะคะ บ๊ายบาย ปิดกล้อง
ทำไมคะทำไมคะ
ไม่ไหวแล้วน้องอยากเข้าบ้าน
<laughs> สวัสดีค่ะน้องต้นอ้อจ้าสวัสดีค่ะ
น้องอยากไปดูตะวันตกดิน
พี่สมศรีสวัสดีจ้า มันเล่น4 ทุ่มจ้านางติดละครค่ะ
สี่ทุ่มแล้ว
นางติดละครจ้า
สี่ทุ่มแล้ว
พี่ชีดาบ๊ายบายบ๊ายบายจ้า น้องต้นอ้อเข้าไปแซวพ่อเร็วกำลังไลฟ์อยู่ค่ะคาดว่าพ่อชิด ดีใจมากแน่ๆเลยค่ะสวัสดีค่ะโอ้ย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 ใครนั่งทับขาแม่วะเนี่ย ทำไมคะ
ไปในบ้าน
ใครมีเรื่องกันดูดิ อันนี้คือเขาคุยกันนะแต่แบบ อ้าวยังไม่ได้รีดเสื้อผ้าน้องเลยนี่หว่า ยังไม่ได้รีดเสื้อผ้าน้องต้นอ้อเลย
ไปเลยขอจบคลิปไว้แค่นี้นะคะบ๊ายบาย
เดี๋ยว นั่งนี่น้องมานั่งนี่น้องมานั่งข้างแม่นี่อันนี้เอาเก้าอี้มาให้นางนั่งนางบอกว่านางจะมานั่งตักแม่นางกลัว นางกลัวอะไรลูกกลัวจิ้งจก เหรอ
ไม่ใช่
พี่วิสุสวัสดีจ้าสาวน้อยสวัสดีค่ะ
กลัวแอร์ สวัสดีจ้ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้ะ
<laughs> ไอ้แสบ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะ
ไป เราจะอะไร
ไลฟ์สดทำห้อง
ตอนไหนคะน้องก็ไปโรงเรียนแม่ก็ไปทำงานน้องน้องยกขาแป๊บนึงแม่เจ็บน้อง
มา ตอนเย็นไงจ๊ะ ตอนเย็นจ้ะ
นั่งให้ดี นั่งให้ดี
ขอโทษทีจ้ะ
น้องก็ไปโรงเรียนแม่ก็ไป
คุยกันหรือว่าทะเลาะคะ
อ๋อสมัยอยู่เด้อบ๊ายบายค่ะลูกคุณไนท์จ้าบ๊ายบายค่ะเดี๋ยวนางก็ไปนอนแล้วค่ะกะว่ามาไลฟ์สักครึ่งชั่วโมงเพราะว่าตอนที่เราไปเที่ยวเขางูกันน่ะ
บายค่ะ
ขัดข้องทั้งสองรอบรอบแรกก็มือไปโดนอะไรไม่รู้รอบที่สองก็ลงเรือช่วยกันปั่นน้องก็เออไม่ได้ช่วยกันปั่นสิคุณแม่ปั่นคนเดียวเพราะน้องปั่นไม่ได้ค่ะน้องไม่ถึงคุณแม่ก็ปั่นแล้วก็ลมก็แรงใช่ไหม ก็เลยโอ้ไม่ไลฟ์แล้วไม่ไหวแล้วไลฟ์ไม่ไลฟ์ไม่ได้แล้วเพราะว่าเดี๋ยวหาทางกลับเข้าท่าไม่ได้นางก็จะร้องไห้แล้วบอกว่าแม่พาน้องไปไม่ได้ต่อไปน้องไม่มานั่งแล้วน้องกลัว น้องจะไม่นั่งเรือปั่นกับแม่แล้วเขาบอก
น้องจะไม่นั่งเรือรถเด็กขาด
แล้วน้องจะนั่งเรืออะไร
เรือกะก้าบตากตากตาก
แวะมากดไลค์ขอตัวนอนก่อนนะคะสาวน้อยจ้าพี่สุดขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
บายบาย บายบาย
สวัสดีค่ะน้องต้นอ้อคิดถึงพ่อหรือเปล่าคะจ้าน้องจันหอม ใช่ป่ะน้อง
คิดถึงกัน
<laughs> เออ
ไม่
ยังไงคือยังไงฮะ แล้วเดี๋ยวใครจะรีดเสื้อผ้าเนี่ยใครจะรีดเสื้อผ้าให้น้อง
น้องจันหอม
ใครจะรีดเสื้อผ้าให้น้องบอกแม่ดิ
แม่อ่านภาษาอังกฤษยังไง
เขานั่นอ่ะ B C F B F คืออะไรเอ่ยแม่ก็ไม่รู้จ้ะ แม่ไม่เก่งภาษาอังกฤษลูก แม่เก่งแต่ภาษาไทยเพราะแม่เป็นคนไทย
นะ
โอเค
Oh my god
อ้าวโหนี่ไงล่ะลูกฉันเป็นฝรั่ง ใช่ป่ะน้องเป็นฝรั่งปะ เป็นฝรั่งเป็นมังคุดเป็นลำไยเป็นชมพู่เป็นอะไรเนาะ
ว่าได้เป็น
บ่ได้เป็นโอ้ยตกลงจะพูดภาษาอะไรเนาะจะไทยจะอีสานหรือว่าจะภาษาอังกฤษดีลูก <laughs> น้องพูดภาษาอะไรน้องชอบพูดภาษาอะไรมากที่สุด
Oh my god
เออน้องชอบพูดภาษาอังกฤษเหรอคะ
Oh my
มันแปลว่าอะไรคะโอ้
god
my god เนี่ยมันแปลว่าอะไร
<laughs>
แล้วที่พูดมาเนี่ยไม่เข้าใจคือ
ก็คือตกใจ
อ๋อตกใจโอ้ my god คือเรียกพระเจ้าเลยใช่ไหมโอ้พระเจ้าใช่ไหม เจ้าช่วยกล้วยทอด
Oh my
<laughs> อ๋อ
Oh my
อืมเหงื่อออกอ่ะเนี่ยเค็มหัวเลยหัวเค็มมากๆเลยคุณนาย
Soccer
ฮะ
Soccer
อะไรอะคือ
Soccer
<laughs> สลบแป๊บ สลบแป๊บนึงพรุ่งนี้ใครตื่นก่อนคนนั้นชนะพรุ่งนี้เราไปนี่กันดีกว่าอาบน้ำแต่งตัวเสร็จเราไปกินข้าวเกาเหลาเลือดหมูกันดีกว่าตอนเช้าดีไหม
เลิกเถอะ ไม่ต้องผูกไว้อยู่เลย
โอ้ไม่ต้องปลุกดีปลุกอาบน้ำแล้วเราก็แต่งตัวแล้วก็ไปกินข้าวเกาเหลาเลือดหมูกันแต่เช้า
ไม่แข่งกันนะแต่งตัว
ไม่แข่งสิเพราะแม่ต้องแต่งให้น้องอยู่แล้วจะแข่งได้ไงล่ะคุณนายคุณนายก็ให้แม่แต่งให้ตลอดอยู่แล้วใช่ไหม
ก็น้องอยากให้แม่แต่งให้
โอ้แล้วน้องโตแล้วว่าโตเป็นสาวแล้วว่า
นะ น้องถึงแม้น้องจะโตไปอยู่ม.6 น้องก็จะให้แม่แต่งตัว
<laughs> น้องก็จะให้แม่แต่งให้ตลอดเลยว่างั้นเถอะ
จ้ะ
โอ้แต่แล้วน้องอยู่ม.6ก็จะให้แม่แต่ง
ใช
ตายแล้ว
่
แล้วคือน้องจะอยู่กับแม่ตลอดเลยนอนกับแม่ นอนกับแม่กินกับแม่เที่ยวกับแม่ใช่ไหม อยู่กับแม่ตลอดเลยใช่ไหม โอเค ก็โตขึ้นมาก็อยู่กับแม่เลย ใช่ไหมไม่มีแฟนไม่มีอะไรนะ
น้องไม่อยากมีแฟน
อ้าวทำไมน้องไม่อยากมีแฟนคะ
ก็ไม่รู้สิแต่น้องไม่อยาก
โอเคไม่อยากมีก็ไม่มีเอาไปเอาไปเอออยู่กับแม่เนาะ
เอาไปสอง
เอาไปฉลองอุ๊ยแสดงว่าไม่มั่นใจอาจจะต้องมีอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
เอาไปห้า
เอาไปห้าเลยนะคะคุณนายทำไมไม่เห็นหน้าน้อง
เอาไป 100
100อะไรอะ100อะไร อุ้ยไม่ไหวแล้วเหรอเดี๋ยวให้ได้เอาคือเท่าไหร่ดี20 นาทีเนาะไลฟ์เก็บไว้เพื่อคนไม่คิดถึงเออทำอย่างนี้เพื่ออะไรลูกเซ็งใช่ไหม อืม คือเดี๋ยวน้อง เรื่องของเรื่องนางติดละครนางอยากไปดูละครแต่ละครเล่น4 ทุ่มถาม FC ดิตอนนี้4 ทุ่มยังคะ4 ทุ่มยังบอกนางหน่อยนางจะไปดูละคร
สีเท สีเทไอ้มาสีเท สีเท
ยังเลยจ้า
สีเท โอ้ my god 4 ทุ่
<laughs>
มแล้ว
คุณนายเดี๋ยวไปบังเดี๋ยวโทรศัพท์ก็คว่ำหน้าลงตัวเองก็ตกใจเอง
โอ้ บอย
สนุกไหมวันนี้ที่ไปเที่ยวสนุกไหม ไม่สนุกเลยเนาะ
สนุก มากๆแล้ว
คือแต่ว่าลมเย็นมากนะลุงเนาะเราไม่ได้เดินขึ้นไปบนนั้นเลยไปถึงน้องก็จะลงเรือปั่นเลยแล้วมันแบบ มันคนก็เยอะแล้วก็คือเรือปั่นมันก็ปั่นยากอ่ะ มันแข็งแล้วแม่ก็ปั่นคนเดียวด้วยอ่ะ
คนที่ปั่นก็ต้องเป็นคนที่ขับรถจริง
แล้วคราวหน้าเอาไว้เราไปถ้าเราไปอ่ะเราไปเดินข้ามสะพานไปบนเขาที่เราเคยขึ้นไปกับนาเอดีกว่าข้างบนนั่นน่ะที่มันมีรูปเก่าที่เราเคยไปอ่ะ ดีกว่าไหม
น้องไม่เคยเห็น
น้องจำไม่ได้น้องยังเด็กอยู่แต่แม่มีรูปเดี๋ยวแม่ให้ดูที่เราไปกับพี่ไอซ์นาเอนาการอ่ะเดี๋ยวเราแม่มีรูปให้ดู เพราะว่าน้องอยากไปปั่นเรือเอาแม่ก็เลยไปเลยพาน้องไปปั่นเลย
ไม่ได้
เป็นไงกลับเกือบไม่ได้
ลูกอยู่ไหน
ในโทรศัพท์แม่มีค่ะ เนี่ยเดี๋ยวคืนนี้ก็จะให้น้องนอนเร็วหน่อยเพราะว่าน้องจะไปโรงเรียน
อ่ะ
อ่ะอันนี้คือ acting <laughs> acting over ใช่ไหมคะ ป้ารอชอนป้ามากดให้แล้วนะคะสาวน้อยจ้าขอบคุณค่ะ
ไม่ใช่ ค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายไอ้แสบ
วันนี้ขอจบไปแค่
พรุ่งนี้น้องไปโรงเรียนน้องขึ้นปอะไรแล้วเนี่ยน้องขึ้นปอะไรปสอง
อนุบาลสอง
ว้าย <laughs> แล้วน้องได้ที่เท่าไหร่เนี่ยน้องได้ที่เท่าไหร่น้องสอบได้ที่อะไรปหนึ่งได้ที่สองโอ้เก่งจังแล้วน้องได้อะไรบ้างอย่าง
ยังไม่ได้
ยังไม่ได้เลยเหรอตายแล้ว
ที่สองอีกแล้ว
ที่สองอีกแล้ว
ทำไมน้องไม่ได้ที่หนึ่งอ่ะ
โอ้ไม่เป็นไรหรอกลูกน้องไม่ต้องไปกดดันมากแค่นี้ก็ถือว่าน้องเก่งแล้วเนี่ยคือน้องเก่งแล้วลูกน้องตั้งใจทำก็พอแล้วรู้ป่ะลูก
ใช่น้อง นี่ครูบอกว่าได้2 ปีที่แล้วหรือปี
ปีนี้ก็ที่สองลูก จ้ะ คือไม่เป็นไรหรอกลูกเทอมมันมีเทอมหนึ่งกับเทอมสองไงเทอมหนึ่งน้องก็สอบได้ที่หนึ่ง
โอ้ย โอ้ยอย่ามันชา
เอ้ยที่สองเทอมสองน้องก็ได้ที่สอง อันนี้ถือว่าน้องเก่งอะลูกน้องตั้งใจน้อง
เก่ง เก่งมาก
ต้องแบ่งเวลาให้ถูกด้วยนะคะ
จ้า
เก่งมากลูกจ้าขอบคุณจ้า บ้านละชอยขอบคุณจ้า คือน้องต้องรู้จักแบ่งเวลาด้วยโทรศัพท์ไม่ให้เล่นแต่น้องต้องแบ่งเวลาด้วยเนี่ยนะพอบ่นเรื่องเนี้ยนางเริ่มแบบนางไม่อยากคุยแล้วพอบ่นเรื่องว่านางไม่รู้จักแบ่งเวลา
ค่ะ หนูรู้แล้วต้องขอไปก่อน
คือนางปิดเทอมนางเหงานางเล่นโทรศัพท์เยอะช่วงเนี้ยเราก็เลยคุณแม่ก็เลยเอ็ดนางตัวนางว่าให้นางแบ่งเวลาไม่เป็น แล้วนางตายเลยพอคุยเรื่องโทรศัพท์ <laughs> พอเอ็ดเรื่องโทรศัพท์นางไม่อยากคุย <laughs> แล้วนั่งให้ดีนั่งให้ดีเดี๋ยวหัวโขกใช่ไหมโอ้โหหลับอุ้ยเดี๋ยวเอาไปโยนไว้ข้างนอกก่อนเดี๋ยวอุ้มไปโยนไว้ข้างนอกก่อน ใช่ไหมคะทำไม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  ทำให้ดี ทำให้ดี ไม่ได้แม่พูดให้ต้องอย่าแม่พูดให้ทำอย่างนี้ไม่ได้ แต่อย่างนี้นะให้แม่ดูดิ เนี่ย <laughs> ไอ้เสียเดี๋ยว
เมื่อกี้กำลังหลับสบายเลย
หลับสบายเหรอโอ้ยตายแล้วโอ้โห
น่าจะมาหลับ
โอ้โหแต่เราอุ้มเด็กน้อยอุ้มเด็ก
หายไปข้างหนึ่ง
<laughs> ไอ้เสีย ช่วงเนี้ย
20แล้ว
<laughs>
20พอดีกับแบตเตือน
แต่ <laughs> พี่สุดารัตน์สวัสดีจ้าแม่ลูก
สวัสดีค่ะ
คือช่วงนี้คุณแม่ไม่ได้มีเวลาให้น้องเลยหยุดคุณแม่ก็ไปขายของตลอด แต่อาทิตย์เนี้ยนางขอให้พานางไปเที่ยวก็เลยพานางไปเที่ยวสงสารนาง
20 แล้ว 20จะ 21อยู่แล้ว
ก็แป๊บนึงสิลูกคือมีคนเข้ามาคุยเราก็คุยกับเขาแป๊บนึงเดี๋ยวเขาไม่มีคนมาคุยเขาแบบมาเป็นเพื่อนคุยกับเราเขามีน้ำใจมาคุยกับเรามาทักทายน้องอ้อคิดถึงน้องอ้อนะลูก
เดียวก็คือสัญญา
ใช่ไหมลูก สวัสดีสาวน้อยพ่อถูกกักตัวใกล้จะเป็นหมูแล้วเด้อคิดถึงจ้า <laughs> สวัสดีจ้าแม่ลูกสวัสดีจ้า นางปีนี้นางโตเป็นสาวขึ้นเยอะเลย นางสูง ใช่ไหม นางสูง เพิ่มแต่ความสูงแต่นางไม่อ้วนขึ้นนะคะ นางสูงขึ้น เดี๋ยวอีกปีสองปีนางก็สูงเท่าแม่แล้วใช่ปะ
ได้ที่สองอีก
ดีไหมล่ะลูกดีไหมที่สอง
ได้ที่สองอีกแล้วดีมากเลยดีมากเลยดีมาก
ดีมากเลย ไอ้แสบไอ้แสบงั้นถ้าน้องจะขึ้นไปดูละครแล้วเหรอ งั้นน้องก็ฝากช่องให้แม่หน่อย
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องต้นอ้อยต้นอ้อเลยนะคะ บ๊ายบาย
เดี๋ยวสิ <laughs> เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวพาน้องไปนอนกันนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้น้องไปเรียนแต่เช้าน้องจะได้ตื่นแต่เช้า
ไม่ได้ไปนอนค่ะไปดูหนัง
อ๋อเห็นไหมล่ะเห็นไหมบอกแล้วนางทำแอปนางง่วงเนี่ยนางแอปเดี๋ยวฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องเราด้วยนะคะ
ติดหนั
ฝากติดตามช่องเราด้วย อย่าลืมเราสองคนนะคะ บ๊ายบาย จุ๊บ
บาย
จุ๊บสวัสดีค่ะ
มาพอดีกับไอ้นี่เตือนเลยจ้ะ